การมาถึงของประชาคมอาเซียน หรือ ASEAN Community ในปี 2558 ที่จะถึงนี้ นับเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และประเทศไทยของเรา โดยประชาชนของประเทศสมาชิกทั้ง 10 ประเทศ จะสามารถเดินทาง ติดต่อสื่อสาร แลกเปลี่ยนวัฒนธรรม รวมทั้งติดต่อธุรกิจ ร่วมงานกันได้อย่างไร้พรมแดนทำให้ภาษาอังกฤษซึ่งเป็นภาษากลางในการติดต่อสื่อสารระหว่างกลุ่มประเทศสมาชิกประชาคมอาเซียน มีความสำคัญเป็นอย่างมาก กรุงเทพมหานคร ภายใต้ 6 นโยบายหลักของท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรได้ตระหนักถึงความสำคัญในการเตรียมความพร้อม และพัฒนาทักษะการสื่อสารภาษาอังกฤษของข้าราชการในสังกัดกรุงเทพมหานคร เพื่อยกระดับการบริการที่มอบให้กับประชาชนชาวกรุงเทพและประชาชนจากกลุ่มประเทศสมาชิกอาเซียน และส่งเสริมให้กรุงเทพมหานคร เป็นมหานครแห่งอาเซียน
ความพร้อมในการที่จะต้องใช้การสื่อสารด้วยภาษาอังกฤษนะคะ อย่างน้อยที่สุดในประชาคมอาเซียนเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากที่สุดนะคะ ไม่เพียงแต่เฉพาะข้าราชการของกรุงเทพมหานคร ไม่ว่าจะเป็นครูหรือข้าราชการสามัญก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ แต่ประชาชนโดยทั่ว ๆ ไป โดยเฉพาะประชาชนในกรุงเทพมหานครเนี่ยค่ะจำเป็นมากที่สุดเลยที่จะต้องสื่อสารด้วยภาษาอังกฤษได้ เพราะต้องไม่ลืมว่ากรุงเทพมหานครนี้เป็นมหานครที่มีความไหวตัวสูง มีนักท่องเที่ยวนะคะเข้ามาท่องเที่ยวในปีนึงเป็นล้านล้านคนนะคะ แล้วก็มีผู้ที่เป็นคนต่างชาติที่เข้ามาอาศัยอยู่ ข้างบ้านเราเนี่ยค่ะก็มีหน้าบ้านเราก็มีนะคะ เดี๋ยวนี้เดินไปตลาดตรงไหนก็มีหมดนะคะเพราะฉะนั้นความจำเป็นที่จะสื่อสารซึ่งกันและกันเนี่ยมันเป็นรากฐานของความมั่นคงของการที่จะอยู่กันได้โดยสันติวิธี คือถ้าเราสื่อสารไม่เข้าใจเนี่ยโอกาสที่จะเข้าใจผิดกันเนี่ยมีสูงมาก เราไม่อยากให้เกิดอย่างนั้น เพราะฉะนั้นอย่างน้อยที่สุดถ้าสื่อสารกันได้นะคะก็จะช่วยให้กรุงเทพมหานครเนี่ยจะเป็นมหานครที่สันตินะคะ แล้วก็ประชาชนก็อยู่กันได้ ไม่ว่าจะมาจากชาติไหนภาษาไหนก็ตาม
ด้วยวิสัยทัศน์และความมุ่งมั่นในการเตรียมความพร้อมด้านภาษาอังกฤษให้กับข้าราชการนี้เอง ทางกรุงเทพมหานครจึงได้ร่วมมือกับมหาวิทยาลัยเนชั่นจัดโครงการอบรม English Communication for the ASEAN Community
English is the language of international business, right? So we're teaching the Thai officials to speak English so that we can prepare them to work in a more international business setting, and that's going to prepare them for the new ASEAN economy.
จุดประสงค์ของโครงการนี้นะคะเพื่อที่จะให้ผู้เรียนเนี่ยค่ะมีทักษะเพิ่มเติมในการติดต่อสื่อสารกับต่างประเทศได้โดยเฉพาะกลุ่มของอาเซียนนะคะ
คิดว่าจะนำประโยชน์จากตรงนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ แล้วก็แนะนำในที่ทำงานได้ค่ะ
ใช้ภาษาเพื่อการสื่อสารสำหรับ บอกเส้นทางนะครับให้กับ ทาง ชาวต่างชาตินะครับได้ทราบซึ่งเป็นประโยชน์มากครับ
โครงการอบรมในครั้งนี้ได้เปิดโอกาสให้กับข้าราชการระดับสูง ข้าราชการระดับปฏิบัติการ รวมไปถึงลูกจ้างประจำได้เข้าร่วมโครงการกันอย่างทั่วถึงและเท่าเทียม โดยมีจุดมุ่งหวังเพื่อให้บุคลากรของกรุงเทพมหานคร เป็นตัวแทนของชาวกรุงเทพในการส่งมอบไมตรีจิต และต้อนรับเพื่อนชาวอาเซียนของเรา สู่มหานครแห่งอาเซียน
สวัสดีครับ Welcome to VMA. Can I help you?